โดราเอมอนตอนม่านบาเรีย
เยอะอ่ะ โอ้ยเจ็บ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บ
โถ่ จริงๆเลยทำไมนายที่ได้เป็นแบบนี้ได้ทุกวันเลยนะ อะไรอยู่นิ่งๆสิแล้วก็หัดระวังตัวเองซะบ้างนะต่อไปเนี่ย
ก็ภัยพิบัติทั่วญี่ปุ่นนะจ้องเล่นงานฉันอยู่คนเดียวเลย
อะไรจะซวยอะไรขนาดนั้นเล่าแต่นายก็ต้องระวังตัวด้วยสิ
ไม่น่าจะใช่อ่ะ
เออ
มันเป็นเพราะทุกอย่างนะจงเกลียดจงชังฉันแล้วก็จ้องรังแกฉันอยู่คนเดียวอ่ะนายเข้าใจไหมเนี่ยฮะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเอออย่างนี้นี่เองถ้างั้นคราวนี้ฉันจะช่วยนายให้พ้นภยันอันตรายแล้วกันนะไม่ต้องห่วงหรอก
เออ ช่วยไงเหรอ
ม่านบาเรียไงล่ะ แค่ใส่ไว้ในกระเป๋านะก็จะมีกำแพงที่มองไม่เห็นมีรัศมีสองเมตร พวกตำรวจในอนาคตเขานิยมใช้กันมาก
ว้าวแจ๋วเลย ฉันขอยืมใช้บ้างสิ
อ่าได้ได้ได้
เอาเอาเอา
ไม่ดีกว่าแฮะ
โอ๊ยทำไมอะ
คงไม่เป็นการดีสำหรับนายละ
ไม่ดียังไงเอามาให้ฉันยืมหน่อยนะ
ไม่ได้นะนายไม่ควรพึ่งพาของวิเศษเพราะว่าเราควรจะต้องพึ่งตัวเอง
นี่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 ขอยืมหน่อยนะเอามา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 ขอยืมหน่อยนะขอยืมหน่อยนะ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 
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้สิ บอกว่าไม่ได้เอ้ยเออเออ
โอ๊ย โอ๊ย
ฮะ
ตาย ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ เออ
เดี๋ยวฉันเอาคืนให้นะ
เออโทษทีโทษที
เออไปเถอะพวกเรา
ถ้างั้นฉันเก็บคืนนะ
เอ้ยบอกแล้วไงว่าต้องให้ฉันยืม
เออเข้าใจแล้วล่ะงั้นให้นายยืมก็ได้อะ
จริงเหรอ
เออเอออ่ะเอาไป
เย้นี่แล้วมันใช้ยังไงอะ
ใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็กดปุ่มได้เลยไง
ใส่ไว้แบบนี้เหรอ
อืมอืม
แล้วก็กดปุ่ม
เอ้ยอ่ะ
อ๋อเป็นเพราะรอบตัวฉันมีกำแพงอยู่อย่างนั้นเหรอ
ว้ายเอ้ย
เอาแล้วเป็นไรไหมอะโดราเอมอนตอนนี้ฉันมีบาเรียคอยปกป้องฉันอยู่
อ๋อตามนั้นแหละน่ะตัวฉันก็เลยดีดกระเด็นไปไง
โนบิตะโดราจังของว่างมาแล้วล่ะจ้า
ว้าวฮอตเค้กเลยต้องเดินอ้อมไปแล้วต้องเอา
อันนี้ของโดราจังนะจ๊ะ
อ่ะขอบคุณมากเลยนะครับแม่ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะเออไปไม่ถึงผมมีบาเรีย
โนบิตะทำอะไรของลูกนะ
ผมหยิบไม่ได้ครับ
เป็นเพราะรัศมีสองเมตรยังไงเล่า
บาเรียเหรอ
เออก็ไม่เบียอะไรแล้วครับพวกเราแค่เล่นกันเฉยๆนะครับ
นี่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 อันไหนช่วยช่วยด้วยสิ
อืมอร่อยไม่ช่วยใครแล้วอร่อยมาก
เดี๋ยว
อร่อยจังเลยแฮะ
โอ๊ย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 รอด้วยรอด้วยอย่างนี้สิอย่างนี้รอด้วยรอด้วยหยุดนะหยุดนะหยุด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 นี่เดี๋ยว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 
เออเออ จะได้กินไหม
เฮ้ยเถอะโดราเอมอนนายช่วยอะไรไม่ได้เหรอ
ก็มันก็พอมีวิธีอยู่นะ
เอ้ายังไงก็บอกมาสิ
ถ้านายพูดว่าสิ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัวโฮจงเข้ามาฮอตเค้กก็จะเข้ามาได้เลย
แค่นั้นเองเหรอ
เออเออเออและถ้าพูดแบบนั้นแล้วนะสิ่งของอื่นๆที่ขึ้นต้นด้วยตัวโฮมันก็จะเข้าไปด้วยไงเล่า
อืมของแบบนั้นเข้ามาก็ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนอ่ะดีละขึ้นต้นด้วยคำว่าโฮเข้ามา
จะเอ๋ย
มาแล้ว
เนี่ยมันฮอตเค้กของฉันนี่นะเอาไปทำไมเอาเจ็บเจ็บ
เท่านี้ฉันก็ได้รับการปกป้องให้พ้นภัยจากอันตราย อร่อยจริงๆเลยเนาะ เท่านี้ฉันก็เดินออกมาข้างนอกได้อย่างสบายใจ เฮ้ยหมาตัวนั้นเห็นหน้าฉันทีเรื่องกัดทุกทีต้องสั่งสอน เป็นไง สื่อเบื่อจริงๆนี่แน่
มาเลยครับเมื่อวานตลกเป็นบ้าเลยนะโอ้นะ ฮ่าฮ่าอย่าลืมล่ะตอนหน้ามาอ้าวเฮ้ย
ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่น่ากลัวอีกแล้ว
หน่อยเจ้าโนบิตะทำเป็นอวดเบ่งอะไร
ผู้จาเพ้อเจ้ออีกแล้วโนบิตะ
นี่ไงแหละแบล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 
แลบลิ้นล้อเราเอ็
เจ้าบ้าเอ้ยบังอาจมาล้อเลียนฉันเหรอกันเจอหมัดขวาตรงหน่อยเป็นไงย่า
เป็นไง
เฉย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 เฮ้ย ต่อยไม่โดนอะทำไมเป็นอย่างนี้งั้นเราลุยพร้อมกันเลยเหรอ นี่แน่เฉยเฉยอ่าเฮ้ยมันจะไงกันแน่เนี่ยเอาไม้เลยเนี่ยตีตีตีหัวนอ นี่แน่โอ้โหไม้หักเลยเฮ้ยอะไรกันแน่เนี่ยยังไงช่วยกันลุกอัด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 
เป็นไงเป็นไงนายหมดแรงข้าวต้มแล้ว
เฮ้ยดอกหูน่ะนี่แกไปทำอะไรมาเหรอทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไงดีล่ะแอน
เฮ้ยทำไงก็เข้าใกล้มันไม่ได้งั้นกลับก่อนเถอะ
เชอะไม่อยู่ก็ได้
แปลกจริงๆเลยมันทำอะไรของมันทำไมเราเข้าใกล้มันไม่ได้
ฉันว่ามันจะต้องเป็นของพิเศษของโดราเอมอนแน่ๆเลยล่ะ
ไอ้ โอ้โหเจ็บ
ฮะ เฮ้ยโนบิตะ
แกทำอะไรของแก
เพราะว่าฉันน่ะจะตามหลอนนายตลอด
นายนี่ไม่มีอะไรอย่างอื่นทำแล้วหรือไงฮะ
ฉันจะตามพวกนายไปตลอดทุกที่ทุกเวลาเลยล่ะ
จะบ้าเหรอ
โนบิตะไม่รู้จักแก๊งปลาหินเหรอนี่แหละแกปึ๋งเฮ้ยโอ้โหเชียว
ใจแอนแสดงความกล้าหาญหน่อยเถอะน่า
ฮะอะไรเพนดีกว่า
จะตามไปสุดล่าฟ้าเขียวรอฉันด้วย
ไม่เอา
ไปไหน
ไปมาตามทำไมจบไป
เร็วเข้าใจแอนเข้าไปเข้าไปหนีหนีเข้าไปเลย
รอด้วย
เฮ้ยตามมาแล้วว่ะ
ใส่เกียร์เจ็ดไปเลย
ฉันทำไมเล่า จะหนีไปไหน
อ่าอ่า
อ่าเออเออ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
อ่า
อ่าฉันยอมแล้วนะ
อ่า
เป็นไง ยอมจำนนแล้วเหรอ
อ่านี่โนบิตะเดี๋ยวฉันให้ยืมเกมกดนะยกโทษให้ฉันด้วยเถอะ
เออ
เกมกดอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัวเกะเก้งเก๋โกเก้าอี้เออคงไม่มีอะไรน่ากลัวมั้งดีละงั้นของที่ขึ้นต้นด้วยเกะ
เอ๊ะอ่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 ะ
<laughs> ฉันจะยอมยกโทษให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะเพื่อนเลิฟ
เข้าใจแล้วจ้าออกไปฮะ
อืมอืม
เฮ้ย
อืมโนบิตะคุงก็ทำเกินไปแล้วนะโนบิตะ
เนาะ
เอามันบาเรียคืนมาเลยฉันไม่ให้ใช้แล้ว
เอ๊ะเรื่องอะไรอ่ะฉันจะเอามันไว้ใช้ป้องกันตัวจากใจแอนน่ะเข้าใจมาฮะ
เฮ้ยฉันเห็นหมดแล้วนะอย่ามาโกหกเลยนะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ยังไม่ให้
เอาเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ได้ก็รู้อยู่แล้วว่าเหนื่อยเปล่าไง
เฮ้ย ถ้าไม่เลิกเล่นซนนายก็ต้องเจอดีแน่เลย
งั้นเหรอ
เชื่อเขาเลย
เฮ้ยเห็นไหมนึกแล้วเชียวต้องเป็นเครื่องมือจากโดเรม่อนแน่ๆ
แต่ดูเหมือนเป็นกำแพงเลยเนาะ
แต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะนะ
ฉันว่านะแอนนะมันจะต้องเป็นการสะกดคำอย่างแน่นอนเลยล่ะ
สะกดคำอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเราตามไปดีกว่า
อืม ได้
อ้าวฝนตกกันเหรอ เฮ้ยแต่ว่าบาเรียนี่สะดวกจริงๆวิเศษที่สุดเลย
เฮ้ยแย่จังเลยนะฝนตกซะได้อะ
ชิสุกะจ๋า
ฮะ อ้าวทำไมตัวของโนบิตะถึงไม่เปียกล่ะ
ไม่มีร่มเหรอเข้ามาดิ สิ่งที่ขึ้นต้นด้วยชิเดี๋ยวเข้ามา
โอ้ เฮ้ยว้าวดีจังเลย
<laughs> ฉันเดินไปส่งบ้านนะ
จ้าไป
ดีละฉันรู้ความลับของบ้านบาเรียแล้ว
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะโนบิตะแล้วเจอกันนะ
บ๊ายบาย อ่ะฝนหยุดตกซะแล้ว
โนบิตะ
จะเออ
โนบิตะให้ยืมของเล่นเอาป่ะ
อืม
เอ๊ะ
ฉันเอาจับปังมาให้กินด้วยนี่ไง
ฉันจะเอาสเก็ตบอร์ดสุดรักให้นายยืมเลยนะเอามะ
อ้ายจริงเหรอของที่ขึ้นต้นด้วยจิกับเสื้อเข้ามา
อ่ะ
อ้าว
ขอบคุณมากเลยนะ
เมื่อกี้แกทำฉันแสบมากเลยฉันจะป้อนขนมปังให้แกกินแล้วกันนะอ้าอ้าปากจึ๊กไอ้แฮ่
ฉันก็จะเอาบอร์ดนี่หวดนายซะนี่
ฮ่าฮ่า
นี่อย่าหนีนะหยุด
ไอ้หยุดนะ
หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้
อย่าหนี
ฮ่า
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
ฮ่า
เออคราวนี้ฉันไม่รู้ด้วยนะ
หยุดนะ
กลับมาเลย
ช่วยฉันด้วย
นี่นะ
แกล้งกันไปแกล้งกันมาสุด